เอางี้นะผมคิดว่าถ้าสมมตินะ
จ้ะ
ถ้าคนจะแพ้
ครับ
มันก็ต้องแพ้แบบสมศักดิ์ศรี
อ่า
ถ้าคนจะชนะก็ต้องชนะแบบสมศักดิ์ศรี
อ่า
อย่าให้มีเขาเรียกว่าคาดแข่งใจที่มันแบบมีอะไรหมองถ้าคุณคิดว่าคุณคุณชนะ คุณอยากอ่ะเอาตรงๆเหมือนกันที่ทุกคนอยากให้นับใหม่
อืม
ถ้าคุณชนะ คุณจะนับเป็นร้อยครั้งพันครั้งคุณก็ชนะ ถูกต้องไหมครับเออถ้าคุณแพ้เนี่ยอ่ะโอเคเรารู้ว่าเราแพ้แพ้แบบยังไงแพ้แบบสมศักดิ์ศรีอ่ะทุกคนยอมรับความพ่ายแพ้ได้หมดนะครับแล้วเรามาสู้กันใหม่นะครับแน่นอนว่าอย่างที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันมีอะไรที่มันค้างคาใจ
เออ
เราหลายๆคนไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณจะส้มคุณจะแดงคุณจะเขียวคุณจะน้ำเงินทุกคนตอนนี้คือ แคลงใจกันนะครับอยากให้มีอ่ะโอเคไม่ต้องเลือกตั้งใหม่ก็ได้ขอแค่นับก็ได้ ขอแค่นับใหม่ก็ได้ให้มันแบบ โจ่งแจ้งเลยนะครับผมคุณจะนับแบบไหนคุณจะเอาอะไรคุณนับให้แบบให้เห็นเลยว่าเฮ้ยโอเคนะ ให้มันเห็นว่าโอเคคนนี้ได้คนนี้ได้คนนี้ได้จะแพ้จะเพอก็เรื่องปกติทุกอย่างคือการแข่งขันมีแพ้มีชนะเหมือนกันถ้าคนไทยจะรวย ผมบอกเลยนะ รวยไปตั้งนานแล้ว <laughs> จะไม่ต้องมานั่งแบบนี้หรอกครับผม คือถามว่านโยบายโอเคไหมโอเคทุกคนชอบนะครับผมเอ้าทำไมคนไทยรวยไม่ได้แล้วทำไมคนไทยกูจะเลี้ยงไดโนเสาร์ไม่ได้ <laughs> อ่ะแน่นอนว่าเราก็อยากให้คนไทยทุกคนรวยนะครับผมแน่นอนว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนไทยต้องการนะครับถ้าถ้าทำได้ก็ดีนั่นคือผลงานของท่านแน่นอนว่าประชาชนทุกคนเนี่ยก็ได้เชื่อใจท่านนะครับผมอาจจะเลือกท่านอีกสมัยหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับนะครับอย่างน้อยอ่ะ อ่ะถ้าสมมุติจะเทา ก็ขอให้สักเทาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเราไม่ต้องการคนที่ เขาเรียกว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องการให้มันขอดีเกินแบบว่าที่เราต้องการ นะฮะแน่นอนครับทุกคนทุกรัฐบาลมันต้องมีดีและไม่ดีแต่ขอถ้ามาเนี่ยอ่ะขอค่าคุณดีเก้าสิบได้ไหมอีกสิบหนึ่งคุณจะเทาก็เรื่องของคุณละกันขอให้ประเทศชาติพัฒนาคุณจะบอกว่าอุ้ยต้องการมันไม่มีหรอกครับเราต้องมองหลักความจริงนะเราไม่ใช่มองแบบโลกสวยงามอะไรต่างๆนานานะฮะถ้าคุณจะทำคุณจะนิดๆหน่อยๆแต่ขอให้ประเทศไทยเขาเรียกว่าไปข้างหน้านะครับขอให้ทุกคนเนี่ยกินดีอยู่ดีโอเคเราสบายใจ